สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 อีกเช่นเคยนะครับ มาแล้วนะครับ กับความสุขที่คุณผู้ชมจะได้รับ แจ้งข่าวล่วงหน้ากันไว้เลยนะครับ ในงาน Happy Food and Music Festival 2024 นะครับ และภายในงานก็จะมีมหกรรมอาหารอร่อยจากร้านค้าชื่อดัง รวมถึงสินค้าราคาถูกมากมายภายในงานนะครับ และคุณผู้ชมจะต้องไม่พลาด ภายในงานนะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับคุณผู้ชม ที่จะมามอบความสุขกันแบบเต็มอิ่ม ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 19 พฤษภาคม ปี 2567 นี้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เริ่มจากในวันที่ 11 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากเวียงนรมน ในวันที่ 12 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากสามสาวพริตตี้ซิก ในวันที่ 13 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ น้องขิม ดวลเพลงชิงทุน ถือว่าเป็นครั้งแรกที่คุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตจากน้องขิมนะครับ ในวันที่ 14 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากโอ พีรพล ในวันที่ 15 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากน้องฮัสซามี ณัฐลินีนะครับ ในวันที่ 16 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากครูต้นน้ำ ในวันที่ 17 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากหนิง ปัทมา ในวันที่ 18 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากน้องแอ้มชลธิชานะครับ และในวันสุดท้าย ในวันที่ 19 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากเต๋าภูศิลป์ 9 วันแห่งความสุขกันแบบเต็มอิ่ม จากศิลปินชื่อดัง FC แฟนคลับ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ทางช่องของเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ